3 ข้อที่ทำให้เขมรสิ้นฤทธิ์ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ผมโด่งสาธรนะครับ รายการนี้ขอเผือกด้วยคนนะครับ ทุกอย่างเป็นคนจริงตัวจริงเสียงจริงไม่มี AI นะครับ ก็รบกวนทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์และ ช่วยกดติดตามให้แสน Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในมุมมองของผมผมวิเคราะห์อย่างนี้ เชื่อว่าจะถูกใจหลาย ๆ ท่านและ FC หลาย ๆ คนนะครับ ข้อที่1เลยนะครับ ข้อที่1เลยคือ สำคัญที่สุดข้อที่1คือ ปิดด่านทุกด่าน 100% ตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ต 100% ครับ ต้องอย่าลืมนะครับ ทั้งหมดที่เป็นปัญหามาเนี้ยมันเกิดจากอะไร ถ้าเราดูให้จริงๆนะครับ คือมันเกิดจากฮุนเซนคนเดียว ทหารที่เราคุยทั้งหมดที่ผ่านมาเราคุยจะเป็น JBC GBC อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตกลงอะไรก็แล้วแต่ครับ มันไม่เคยทำครับ นะฮะมันก็คุยไปอย่างนั้นให้รู้ว่าคุย แต่มันไม่ทำครับ ลองไล่ดูผมพูดก่อนหน้านั้น เดี๋ยวจะแปะไว้แถวนี้นะครับเขาไม่ทำครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องตัดเขาในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ ธุรกิจ คือคนมันไม่มีเงินนะครับ มันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ไม่มีเงินแม้กระทั่งจะไปซื้อเสบียงส่งให้ทหาร เพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือ ปิดทุกด่าน 100% ตัดน้ำตัดไฟนะครับ ตัดเน็ต ตัดให้หมด ลองดูครับลากไปถึงแค่สิ้นปีนี้ฮะรับรองจะต้องเห็นผลอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นผมให้ความสำคัญข้อที่1นะครับ ปิดทุกด่าน 100% อันนี้เป็นข้อที่1ที่สำคัญที่สุด แล้วปัจจุบันก็เป็นปัญหาอย่างที่เราทราบกันในข่าวปัจจุบันนะครับ ว่าที่รัฐมนตรีกลาโหมเราไปคุย แล้วก็มีปัญหานะครับ ผมจะไม่คุยต่อมันจะยาวนะครับ ข้อที่2ครับ ยกเลิก MOU 43 44 เพราะ MOU ทั้ง2ปีเนี่ยเป็นปัญหาและเงื่อนไขและมีช่องว่าง ให้เราเนี่ยถูกเอาเปรียบ หรือถูกมองเป็นสองแง่สองง่ามเอาแบบสรุปนะครับ ถ้าเราตัด2ประเด็นนี้ไปนะฮะจะทำให้ฮุนเซนหมดความหวังทุกอย่าง เพราะเราไม่คุยจะกลัวอะไรครับ เราเหนือกว่าเขาทุกอย่างครับ จะกลัวอะไรครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่านักการเมืองของเรา รัฐบาลใหม่รัฐบาลเก่าของเราจะกลัวอะไรกับข้อนี้ผมไม่เข้าใจจริง ๆ ครับ ลองหาข้อที่ไม่ดีออกมาซิ กับข้อที่ดีนะครับ ก็ไปศึกษาเอาต่อนะครับ ข้อที่2นะครับ ยกเลิก MOU ทั้ง2ปีนี้เลยนะครับ ข้อที่3นะครับ เลิกคุย GBC และจะมีอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องคุยกับมันทั้งสิ้นแล้วครับ เพราะคุยไปแล้วมันไม่ทำ มันก็รับปากมาประชุม แล้วมันก็ไม่ทำ เจอมาตลอดชีวิต ล่าสุดก็เจอ ไม่มีประโยชน์แล้วครับ คุยกับคนอันธพาลคุยคนเลวคนนักเลงคนไม่มีสัจจะ มันไม่ทำหรอกครับ ไม่ต้องคุยแล้วครับ โดยใช้เหตุผลนะครับว่าก่อนหน้านั้นเราคุยแล้วประท้วงแล้วเขาไม่เคยทำดังนั้นไทยจึงไม่ขอเจรจา แล้วเดินหน้าลุยไปเลยนะครับ นะฮะ3ข้อครบแล้วนะครับ ผมขอบวกอีก1ข้อ เป็นข้อเพิ่มเติมแล้วครับ เป็น3บวก1นะครับ ข้อสุดท้ายนี้นะครับก็คือนะครับ เวลานี้เป็นเวลาที่ดีที่สุด เอาแผ่นดินไทยคืนมาให้หมดทุกจุดที่ควรจะเป็นของเรา โดยเฉพาะ 11 จุดก็คือตาควายนะฮะ และหนองจานที่เหลือตามหลักหมุดนะครับ และเอา เขาพระวิหารคืนกลับมา ตัดทางขึ้นเขาพระวิหาร เรามีภูมะเขืออยู่แล้วเห็นหมด ตัดถนนที่มันเลื้อยขึ้นมาบน เขาพระวิหาร ซึ่งมันมีส่วนหนึ่งที่ถนนนั้นมันล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทย เราตัดทางอาจจะระเบิดให้ถนนมันขาด เพื่อตัดทางไม่ให้เขมรมีโอกาสขึ้นมาเขาพระวิหารได้ ถ้าเขาจะขึ้นมาเขาต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เท่านั้น นะครับ สร้างความลำบากนะสั่งสอนเขานะครับ แล้วพอนานๆไปนะครับ ก็หาเหตุผลนะครับ หาเหตุผลทุกอย่างที่ผมพูดไปหลายรอบแล้ว เดี๋ยวจะแปะไว้แถวนี้นะครับ ที่จะเอาเขาพระวิหารคืนมา ผมคงไม่ต้องพูดหลายท่านทราบอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมเสนออีกทีนะครับ3บวก1นะครับ1นะครับ ปิดด่านทุกด่านตัดน้ำตัดเน็ตตัดไฟ 100% นะครับ ข้อที่2นะครับยกเลิก MOU นะครับ43 44 ข้อที่ 4 ไม่ต้องคุยอะไรทั้งสิ้น gbc หรืออะไรก็ไม่ต้องคุยต่อไปแล้ว และข้อสุดท้ายนะครับ เอาแผ่นดินคืนมาให้หมดนะครับ กั้นรั้วให้หมด 100% นะครับ ไม่ต้องสนใจกั้นรั้วถาวรเท่าที่จะทำไปได้ ที่เป็นภูมิประเทศที่กั้นได้ โดยใช้รั้วนะไอ้ส่วนที่เป็นสันปันน้ำก็อาจจะไม่ต้องกั้นเพราะมันกั้นด้วยภูเขา แต่ส่วนที่เป็นทางราบหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะกั้นไปรับรองครับ3บวก1นี้นะครับเขมรจะสิ้นซาก โดยเฉพาะข้อ1ไม่ต้องทำอะไรครับ เดี๋ยวมันตายเอง ย้ำนะครับ ข้อที่1ไม่ต้องทำอะไรปิดทุกอย่างนะครับ มันตายเองครับ แล้วให้มันสมซาน มากราบตีนคนไทยว่าขอเปิดด่านสำนึกผิดแล้ว แล้วให้มันทำจดหมายมาขอโทษประเทศไทย ซึ่งมันไม่ทำอยู่แล้ว มันไม่ทำสิดี เราจะได้หาเรื่อง นะครับ แบบถูกต้องที่จะเอาทุกอย่างคืนมาให้หมด สวัสดีครับ